คราวนี้เนี่ยอีกวิธีหนึ่งนะคะที่คุณหมอเขาจะใช้ในการดึงน้ำและโซเดียมออกด้วยการล้างไตก็คือเพิ่มรอบในการล้างไตนะคะ ก็คือเราก็จะแช่น้ำยาสั้นๆหน่อย ถ้าเราสังเกตตัวเราเองเราจะพบว่าถ้าเราแช่น้ำยานานเนาะเช่นตอนกลางคืนก็ได้เนาะบางทีเราเผลอหลับไปแล้วก็แช่น้ำยาปลาเข้าไปแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเข้าเนี่ยเราจะได้กำไรน้อยอะ่ะ ดังนั้นเนี่ยหลักการมันคือการทำทีๆเนี่ยจะได้กำไรเยอะกว่าค่ะ ก็จะมีแบบนี้แหละเป็นแบบที่สองนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เราก็ต้องเตือนคนไข้เลยนะว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้น้ำตาลเยอะๆเนี่ยเยื่อบุช่องท้องเราก็จะเสื่อมเร็ว พวกนี้มีผลระยะยาวนะเป็นห้าปีสิบปีขึ้นไปนะคะไม่ใช่เป็นผลระยะสั้นนะคะ แล้วก็ทุกรอบที่เราดึงด้วยน้ำยาที่น้ำตาลเยอะๆเนี่ยเขาพบว่ามันจะดึงเอาโปรตีนออกมาเยอะกว่าน้ำตาลน้อยนะคะและน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดทำให้การปรับยาเบาหวานของเรายากขึ้นแล้วก็ไขมันที่ชื่อไตรกลีเซอไรด์ก็สูงขึ้นนะคะ คราวนี้เนี่ยสไลด์ที่สองนะคะ เวลาเราบวมเนี่ยเราก็อยากให้คุณดูเป็นเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาให้หมอบอกเวลาดูบวมอย่าลืมนะคะถ้าเราเป็นคนไข้ที่เดินได้ ไม่ได้นอนติดเตียงมันจะบวมลงขา ให้คนไข้เนี่ยกดที่หน้าแข้งเลยนะคะถ้าเรากดแล้วบุ๋มนิดเดียวนะสองมิลลิเมตรหรือเราบุ๋มเยอะขึ้นสี่มิลลิเมตรแต่ว่าไม่เกินครึ่งเล็บ แปลว่าเรากินน้ำได้วันละห้าร้อยถึงหกร้อยซีซีต่อวันนะคะ แต่ถ้าเรากดบุ๋มเยอะเลยมากกว่าครึ่งเล็บหรือว่าเกือบมิดเล็บนี่เขาเรียกว่าระดับสามบวกสี่บวกเนี่ยเรากินได้สามร้อยซีซีต่อวันนะคะ แต่ในกรณีที่เราไม่บวม แปลว่าเรากินน้ำได้ประมาณห้าร้อยซีซีบวกฉี่ทั้งวันแล้วก็บวกกำไรต่อวันนะคะ คนไข้ก็จะได้นึกออกเราก็อยากให้คนไข้ดูเป็นเลยนะว่าเฮ้ยตอนนี้เราบวมกี่บวกอ่ะเราต้องกินน้ำกี่ซีซีอ่ะ เราไม่บวมอ่ะเราต้องกินน้ำเท่าไหร่อันนี้เราอยากให้คุณดูได้เองนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำหรือผลไม้ที่มีน้ำอย่าลืมเข้าไปดูใน YouTube Channel ที่ชื่อหมอไตชวนคุยนะคะจะมีผักและผลไม้ที่มีน้ำเยอะเล่าไว้ บริโภคโซเดียมไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเหมือนกันนะคะ YouTube Channel ช่องที่เราอัดไว้มีเรื่องโซเดียมอยู่เข้าไปดูในนั้นเสริมเอานะคะ คราวนี้เนี่ย น้ำตวงไม่ได้เนี่ยยุ่งเลยเช่นอาหารบางอย่างเนี่ย เป็นอาหารน้ำน้ำสไลด์นี้ก็เลยเอารูปมาให้ดูเนาะว่าเออเนี่ยข้าวต้มเนี่ยเราตักมาแต่เม็ดข้าวหรือ กินแต่หมูอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราได้น้ำไปด้วยเพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปในเม็ดข้าวและในหมูสับ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารแบบนี้หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยถึงแม้เราจะคีบมาแต่เส้นนะก็ได้น้ำมาด้วยนะคะ พยายามกินเป็นอาหารผัดอาหารทอดอาหารปิ้งอาหารย่างยำนึ่งนะคะ จะลดน้ำไปได้เยอะนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ YouTube Channel ที่ชื่อหมอไตชวนคุยถ้าเราบวมอยู่เราต้องรู้เลยว่าผักและผลไม้อันไหนน้ำเยอะนะคะ คราวนี้มาที่โซเดียมโซเดียมนี่จะซับซ้อนขึ้น ปกติแล้วเราไม่ค่อยอยากให้คุณกินโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันในสไลด์นี้ที่เปลี่ยนมาให้ดูเนี่ยก็เลยเป็นซอสปกติคนไข้จะผูกคำว่าโซเดียมกับความเค็ม คราวนี้เนี่ยมันก็เลยจะมีอันแรกที่เห็นชัดคือซอสหรือเครื่องปรุงที่มีรสเค็มไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลาซีอิ๊วหรือว่าซุปก้อนนะคะ แล้วก็มีบางอย่างซอสบางอย่างเนี่ยไม่เค็มนะหลายรสเลยแต่มีโซเดียมเยอะเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศซอสศรีราชาหรือว่าน้ำจิ้มไก่นะคะ อาหารตากแห้งพวกนี้ในนี้เป็นรูปกุ้งแห้งหรือว่าปลาเค็ม อาหารหมักดองนะคะอันนี้จะเป็นรูปกะปิรูปพวกเกี๊ยมฉ่ายหรือผักดองนะคะ อาหารพวกเติมเกลือและอาหารที่ใส่สารเจือปน ภาษาหมอจะเรียกอาหารแปรรูปก็ได้นะหรือเป็นขนมถุงอะไรอย่างเงี้ยในนี้จะเป็นรูปขนมต่างๆที่เป็นขนมถุงขบเคี้ยวแล้วก็อันนี้เป็นรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อาหารแปรรูปเนื้อสัตว์ปรุงรสในนี้ก็มีตัวอย่างเป็นโบโลน่าหมูพริกหรือเป็นแฮมเป็นไส้กรอกเป็นหมูหยองเป็นกุนเชียงเป็น แหนมเป็น ไส้อั่วอะไรอย่างนี้นะพวกนี้เป็นแปรรูปเนื้อสัตว์มาพวกนี้จะมีโซเดียมเยอะต้องพยายามกิน แบบเข้าใจอะนะไม่ ในลองดูว่าจะกินแบบเข้าใจยังไงคราวนี้เราเปลี่ยนสไลด์แล้วนะคะ หมวดนี้เป็นหมวดที่ว่าด้วยเรื่องถ้าทำกับข้าวกินเอง อย่างที่บอกไปพยายามเลือกอาหารสดมาทำกับข้าวนะคะอย่าไปเลือกอาหารแปรรูปดังสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ อาหารสดเนี่ยจะมีโซเดียมน้อยกว่าแน่นอนเอาปลามาทำอาหารเลยอย่าเอา อย่าทำยำปลาสลิดอย่างเงี้ยคุณอยากกินปลาสดคุณก็ทำปลาและจิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นซีฟู้ดที่เราทำเองอย่างดีกว่านะ เนื้อไก่เนื้อหมูอะไรอย่างนี้นะคะ สด พยายามใช้รสชาติอื่นมาทดแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวหรือรสเผ็ด พยายามใช้ส่วนสมุนไพรส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรมากกว่าเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะคะในนี้ก็จะมีรูปให้เห็นว่าจะเป็นขมิ้นหอม งา อะไรก็ไม่รู้นี่นะเยอะแยะเลยพริกเพิกขึ้นช่าย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะดีกว่าที่เราจะใช้ซอสอะค่ะ คราวนี้เรามาว่าด้วยซอส อันนี้เป็นภาพรวมสไลด์รูปที่สี่เนี่ยนะคะข้อสี่เนี่ยนะคะ ถ้าเราดูรวมๆเขาจะพบว่าเราก็มีตัวเลขให้ดูนะว่าซีอิ๊วขาวน้ำปลาหรือซอสปรุงรสทั่วไปให้ใส่ได้มื้อละหนึ่งช้อนชา ถ้าเป็นซอสหอยนางรมหรือเต้าเจี้ยวให้ใส่ได้มื้อละสองช้อนชา ถ้าเป็นซอสมะเขือเทศก็ สามถึงสี่ ช้อนชา ถ้าเป็นซอสพริกหรือน้ำจิ้มสุกี้ก็ สามถึงสี่ ช้อนชา ถ้าเกลือก็ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชาต่อมื้อนะคะ ถ้าเราทำกับข้าวเนี่ย ไม่ใช่ใส่ไปหมดเลยนะ เช่นถ้าเราจะเลือกซีอิ๊วขาวกับเลือกซอสหอยนางรมในการทำกับข้าวมื้อนี้ให้คนไข้หนึ่งคน เราก็ต้องลดลงเหลือครึ่งช้อนชา แล้วก็อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งช้อนชา คือลดซีอิ๊วขาวจากหนึ่งช้อนชาก็เหลือครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมจากสองช้อนชาก็เหลือหนึ่งช้อนชา เพราะเราใส่สองอย่าง นะคะ ถ้าเราทำกับข้าว เช่นผัดกะเพราก็ได้เนอะให้คนห้าหกคนกินในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะต้องผัดเสร็จแล้วเราอาจจะต้องแยกส่วนที่เป็นของคนไข้ออกมา แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา หรือว่าซอสหอยนางรมเข้าไปในกะเพราเนี่ยในส่วนของคนไข้เท่านั้น ถ้าเราไปใส่หมดเลยให้ห้าคนเนี่ยมันจะค่อนข้างจืด ทำกับข้าวให้คนไข้ก็พยายามเลือกกับข้าวน้อยน้อยอย่าง เพราะว่าเรามีโควต้าของซอสพวกนี้น้อย อย่าไปใส่ อย่าทำกับข้าวห้าหกอย่าง เพราะว่ามันต้อง ซอยน้ำปลาซอยซอสอะไรอย่างเงี้ยลงมาไปเป็นเล็กๆน้อยๆมันจะจืดมากแล้วมันจะไม่น่ากินนะคะ อันนี้ทวนเฉยๆนะคะ ว่าถ้าเป็นเกลือนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปเกลือนะคะหนึ่งส่วนสามช้อนชาต่อมื้อนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปเครื่องปรุงรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวผงปรุงรสหรือกะปิใส่ได้หนึ่งช้อนชาต่อมื้อนะคะ รูปต่อไปนะคะ เป็นเต้าเจี้ยวหรือซอสหอยนางรมนะคะ จะใส่ได้ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้อนะคะ ถ้าเป็นเครื่องปรุงรสเช่นจี้โชวซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มไก่จะใส่ได้ สามถึงสี่ ช้อนชาต่อมื้อนะคะ ถ้าเป็นเครื่องปรุงรสลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเครื่องปรุงรสพวกนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องปรุงรสที่เราหาซื้อได้ตามพวกซุปเปอร์ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ยี่ห้อนี้เขาจะทำมา ครบเลยนะมีทั้งซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำปลาซีอิ๊วน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มบ๊วยซอสหอยนางรมอะไรเนี่ย ทำมาเอาโซเดียมออกไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาโพแทสเซียมเข้ามาแทน ถ้าคุณเลือกของแบบนี้มาใช้ทำกับข้าวคุณจะใส่ได้สองเท่าของที่เราบอกไปนะคะ แล้วก็ต้องคอยเจาะเลือดโพแทสเซียมอยู่เหมือนกันนะเพราะเขาก็กลัวโพแทสเซียมในเลือดจะเกินนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไข้ฟอกเลือดส่วนใหญ่จะกินแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่า คนไข้ฟอกเลือดโพแทสเซียมเขาค่อนสูงอยู่แล้วถ้าเราใช้เครื่องปรุงรสลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงแต่คนไข้ล้างไตทางช่องท้องโพแทสเซียมมันมักจะปกติค่อนต่ำ ก็เลยสามารถที่จะใช้เครื่องปรุงรสลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างสบายใจกว่านะคะ ถ้าเราซื้อกินสไลด์ถัดไปนะคะเมื่อกี้ทั้งหมดที่เราคุยมาเนี่ยคือทำเองจริงๆเราก็สนับสนุนให้ทำเองมากกว่าซื้อกินนะแต่ก็เข้าใจได้ว่าเราบางทีเราไปทำงานข้างนอกหรือว่าเดินทางหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็คงจะไม่สะดวก ก็พยายามถ้าอยู่กับบ้านและมีโอกาสทำกินเองก็จะดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องออกไปข้างนอกก็พยายามเลือก ข้อแรกแนะนำให้เลือกร้านอาหารที่เป็นอาหารตามสั่ง จะดีกว่าอาหารที่ทำสำเร็จ ข้อที่สองเนี่ยถ้าเป็นร้านที่เรากินเป็นประจำเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ว่าให้งดเค็มไม่ใส่ผงชูรส แจ้งทางร้านเลยว่าให้ใส่ได้แค่ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาหนึ่งช้อนชาต่ออาหารหนึ่งจานนะคะ ข้อสามนะคะ สไลด์ถัดไป ถ้าซื้ออาหารถุงข้าวราดแกงควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทน้ำแกงข้าวต้มโจ๊กก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ให้เลือกทานอาหารประเภทผัดทอดปิ้งย่างยำนึ่งแทนนะคะ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ตักแต่เนื้ออาหาร แต่จริงๆนี้เราก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะ จริงๆไม่ควรกินอะ หลีกเลี่ยงการราดน้ำผัดหรือน้ำแกงบนข้าวนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราผัดแล้วมันมีน้ำอยู่เนี่ย หรือเอาซุปหรือน้ำแกงเนี่ยมาราดข้าวเนี่ยโอ้อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะ มีทั้งน้ำและโซเดียมอย่างปริมาณเยอะเลย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยสอนเรื่องนี้นะคะ จริงๆก็เป็นเรื่องที่เราคุยประจำนะ แต่คราวนี้ดีกว่าคราวอื่นนะ เพราะว่ามีสไลด์สวยๆให้ดูต้องขอบคุณสไลด์รูปจากทางน้องต้องนะคะ นักกำหนดอาหารของเรา แล้วก็น้องเปานะคะ นักกำหนดอาหารของศิริราชด้วย หวังว่าจะได้ประโยชน์เป็นแนวทางให้ผู้ป่วยนะคะ ในการทบทวนในการกินน้ำและโซเดียมไม่เยอะ ไม่เกินความสามารถของการล้างไตของเรา เราจะได้ไม่บวมนะคะ ไม่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดแดงในอนาคตนะคะ